เอาละครับกลับมาต่อกับเกม Styx Master of Shadow Part ที่ห้ากัน หลุมหลบ ภัยเจ็ดสิบเมตร
Hear ye, you bunch of ruffians.
มีคนคุยกัน
By order of the boss, here's a new rule that you better respect.
ด้านล่าง หนึ่ง ตัวตรงนู้น สองตัว สามตัวสี่
From now on, you have to talk nice to the root suckers.
ห้า ปัดโท
No name calling, no friendly little slap behind the head, even if they deserve it.
ไปทางไหน ดี มีประตู
You're gonna have to watch your step.
ไหนดูซิ มีอะไรเอ่ยโอ้โห
Otherwise, it's a court martial, and all that goes with it.
ชัดเลย ครับชัดเลย
For those in the high quarters, there will be less potatoes for dinner.
ปลดล็อกสิครับรออะไร
But for us, it will be jail for sure.
เร็วเร็วเร็วมันคุยกันอยู่ เร็ว เร็ว
Get that into your skulls.
โอเค เปิด หยิบมา เอามีเหรียญ หยิบออกสิครับ กลับไปทางเดิม เราจะไปทางตรงที่ใกล้ที่สุด มันคือความใกล้ที่สุด และก็ทางที่อันตรายที่สุด เราจะกระโดดข้ามเลยก็ไม่ได้ จะลงไปเบาๆก็ไม่ได้ จะลงไปเบาๆยังไง ต้องใกล้ๆหน่อย ทางนู้น อือหือ เยอะมาก เราจะลงทางไหนดี ทางนี้ ช่องโหว่
Let's see.
ปั๊บ
All right.
ล่องหน
No.
ไปไปเร็วเร็วเร็ว ลบลบขวาขวา เรียบร้อย โอ้โห มันเห็นแล้ว
What?
ฆ่า
Don't lose sight of him.
ลบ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 เก็บเหรียญก่อน ลบลงข้างล่าง กิ้ง เร็วเร็วเร็ว
Can't have gone far. He's been killed.
รวดเร็วรวดเร็วรวดเร็ว
Bring me the bastard who killed him. Find me the son of a bitch. All right. Going. Hey, there's someone.
ลบลบ ลบ
Stop. Come on, you little shit.
อย่า สงสัยสิ
Show yourself.
อย่าขี้สงสัยสิ มาเซ่มาเซ่ come on come on ไม่กล้ามานี่ว่า ถ้ามาก็ตายแล้วไอ้หนู ไปแล้ว พี่ไม่อยู่แล้ว บอกเลย ไปแล้ว ดับไฟ มีที่ซ่อน เหรียญ เก็บ เอ้ย มีคน
That damn creature is...
เราต้องไปทางไหนเนี่ย นั่นไง ข้างล่าง อีกสามสิบเจ็ดเมตร เฮ้ย
What is it this time?
เออจะจะจะอยากได้ขวดอะอัมเบิล มีมีดไหมเนี่ย เก็บไอ้นี่ก่อน เอาขวดมา แล้วก็ฆ่าซะ ปิดปากด้วยเท้า ท่าเดิม กรอก เรียบร้อย ต่อไปก็พี่ ทำงานหนักมาทั้งชีวิตแล้วพี่ ไปขึ้นสวรรค์ได้แล้ว นะ ผมอวยพร เออ กรอก เอ้า ขวดแตก ลืมหยิบอีกแล้ว อ่า ดื่มอัมเบิลไว้ก่อน กึกกึกไปทางไหนดีเอ่ย ประตูเปิดได้ไหม นี่ไง เปิด ทางซ้ายเข้าได้หรือไม่มีควันอะไรด้วยวะ เราต้องลงข้างล่างไปอีกง่ายๆพี่เขาทำงานอยู่ คนเดียวใช่หรือไม่ใช่แล้วก็ตายซะ จะได้ไม่เป็นอุปสรรคนะครับผม กรอกเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง มีหนึ่งตัวสองตัวอัศวินหนึ่ง อัศวินหนึ่งกับคนถือค้อน เราจะไปทางไหนดีเนี่ยจะลงข้างล่างอ่ะตรงไหนอ่ะ ตรงไหนมันลงข้างล่างได้บ้าง ต้องผ่านตรงนี้ไปใช่ไหม บอกมา นี่ไง โอ้โห
Something moved over there.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นอย่าอย่าคิดไปเอง มีดก็เคลี้ยงไปแล้ว มาเลยแพรรี่แพรรี่ปัดป้องอาฆาต ตา ย
I don't even want to think about what they're burning here.
ไม่ กลัวหรอก
Trash, threatening letters,
ขี้สงสัยก็
assassination orders, disappointing wives.
ตาย หลบใต้
You little shit.
หลบใต้หลบใต้
Letters covered in finger marks that idiots think they're sending to their families.
อ้อมข้างหลังฆ่า ตาย หมดตายหมด เก็บเหรียญไปแล้ว
Unofficial history of Akenash.
เลือดเลือดเลือด
Bad conscience
ดื่ม ออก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 
makes for damn good fuel.
ไป แล้ว ทางตันอีกเอาเปิด ไปเร็วข้างล่าง ยังไงข้างล่าง ข้างล่างครับข้างล่าง ค่อยๆมีใครอยู่หรือไม่ ดับไฟก่อนปั๊บหนึ่ง โอ้ไฟตรงนี้แม่ง ส่องเจอจรัสมาก ข้างล่างเจอ ใครโอ้โหมีคนนอนหลับหนึ่งคน ยามอู้ยามอู้ ยามอู้ใช่ไหมโอ้โหมีหนึ่งตัว ที่ยังไม่หลับ มีสองคนครับ เราจะจัดการอย่างไร จัดการคนที่มันไม่หลับก่อน แล้วรอให้เขาหันหลังนะครับแล้วเราก็จะไป จ้วง อย่าง เงียบเงียบ อย่าตื่นนะพี่อย่าตื่นนะ กรอก โอ้โหขวดแตกได้อย่าง รุนแรงมาก เสียดายเลือด cover kill เสือบอือแทงเข้าข้างหลังอ่ะทะลุถึงหัวใจอ่ะ ที่ซ่อน อีกหกสิบเมตร มีดเหรียญ เยี่ยมไปไป ทั้งในทั้งใน ตัวอะไร What อย่าบอกนะระเบิดได้ อ๋อ มันตาบอดหรือเปล่าแล้วก็ได้ยินแต่เสียงอย่างนี้ปะเอาไงดีเอาไงดี
Had eyes.
ไอตัวนี้ ซ่อนมีที่ซ่อน เอ้ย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  ไปเร็วไปเร็ว มันหูไม่ค่อยดีครับ อ้อมอ้อมอ้อมต้องอ้อม โดด อย่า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 ได้ยิน กระโดด อย่า มีตรงนู้นอีกตัว โดดไปตรงนู้นได้ไหมไม่ได้ ทางขึ้นก็ไม่มี ค่อยๆมันมาแล้วมันมาแล้วค่อยๆค่อยๆอย่าอย่าอย่า ลบผ่านไปผ่านไปโอเคตามตาม เลาะเลาะครับเลาะ โอเค เดี๋ยวมันจะวนมาทางนี้ เราต้อง เราต้องออกห่าง เราต้องออกห่าง นั่นไง สบาย ข้างหน้าครับ อ้อมทางนี้ได้หรือไม่ได้ เจ๋งไปเลย โอ้เย โดดไปไปเลาะเลาะเลาะ มันมา ค่อยๆรอรอรอ ไปไปไป มีอีกตัวนึงมาอย่า อย่านะเว้ยไปแล้วนะเว้ยมึงคุยกันมีก่อนอย่าอย่าเห็นอย่าเห็น มีตัวเจ้าพญาด้วยครับ ไปแล้ว
Oh, that stinks.
ไปแล้วไปแล้ว ผ่านครับโอ้โหได้หนึ่งร้อย skill point
You asleep?
เฮ้ยหลับเหรอ
You better not die before I've been able to take care of you.
เจ้าไม่ ตายง่ายๆ หรอกข้าจะต้องเอ็นดูเจ้าซะก่อนด้วยไม่ต้องก็ได้
Answer the governor.
ตอบท่านโกวานอ
Who told you of the existence of these plans?
ใคร บอกเจ้าเรื่อง แผนที่นั่น
Who told you where they were?
คนที่บอกเจ้าอยู่ไหน
Speak!
พูดมาใครเหรอ
Who? Everyone.
ทุกคน
And no one.
และไม่ใช่แค่คนเดียวด้วย
Sometimes you just have to listen to people thinking.
บาง ครั้งเจ้าก็ฟังแต่ความคิดผู้อื่น
And you,
แล้วก็
<laughs> you think so hard, you humans.
คิดเยอะไป เจ้าพวกมนุษย์มี
You prattle on all day long inside your little skulls.
แต่เรื่องไร้ สาระอยู่ในหัว
What are you going on about?
เจ้าจะบอก อะไรกันแน่
Listen to people thinking.
ฟังความคิดผู้อื่นอย่างไรกัน
You still haven't understood?
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
All those desperates who had the bad idea to taste amber.
พวกที่คิดจะลิ้ม รสอัมเบล
I hear their thoughts.
ข้า ได้ยินความคิดพวกมัน
I hear everything they think.
ข้าได้ยินทุกๆสิ่งที่มันคิด
And the elves,
และพวกเอล
they're like me.
ก็เหมือนกับข้า
They hear your guards thinking that they'd hope for a bit less boredom thanks to a small dose of this golden poison.
เขาได้ยินสิ่งที่ พวกทหารของเจ้าคิด และหวังว่า ยาพิษสีทองนี่ส่วนผสมเล็กๆมันถูก
It appears that smuggling is doing well.
ลักลอบเข้ามา
The elves have had your tower under surveillance since the beginning, Barrowman.
พวกเอลมีการตรวจตา tower นี่ตั้งแต่แรกแล้วแบร์รี่แมน
Lies!
โกหก
You're making it up.
เจ้า make มันขึ้นมา
Oh, really?
จริงเหรอ ข้าได้ยินความ
Yet I can clearly hear your torturer thinking that
คิดที่เจ็บปวดของเจ้า เช้าวัน นี้
this morning he sold the pipe of a prisoner to be able to pay for a little smuggled amber.
เขาขาย ของทางท่อให้นักโทษ ลักลอบนำอัมเบิลเข้าไปได้
And also that his balls are itching.
และก็คัน ไข่ใหญ่เลย
There is no contraband in Akenash.
พวกเขาไม่ ได้ขายของผิดกฎหมายในอาเกนัส
Consummation of amber is prohibited.
การดื่มอัมเบิลคือข้อห้าม
You're talking nonsense.
เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระ
Aaron, you will gather your men and inspect the bowels of the tower.
ไอรอน เจ้าไป หาคนของเจ้าและตรวจสอบที่ tower
I want to know the truth.
ข้าต้องการรู้ความจริง
But Father,
แต่พ่อ
if the elves are spying on us, wouldn't it be better to focus on...
ถ้าเอล แฝงตัวมาล่ะ สนใจอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ
Don't meddle in diplomacy.
อย่า เถียงในการทูต
I'll make sure to summon the elf ambassador,
ข้าอยากจะ แน่ใจว่าคำร้องไอ้เจ้าทูตแคะนี่ถูกต้อง
and if they are watching us,
และถ้าเขาดูเราอยู่จริงแล้วก็เขาจะตอบให้ไอ้เจ้าทรยศ
he will answer for this betrayal.
นี่
If you say so, Father.
ถ้าพ่อพูดเช่นนั้นแล้วก็
And so you managed to get hold of the plans of Akenash.
แล้ว เจ้าได้ให้แผนที่ของ อาร์เกนัส กับพวกเอลหรือ ไม่
Have you given them to the elf?
นอกจากนั้นคิวบลัส
Well, anyway, Querberus was the only one able to decipher them.
เป็นคน เดียวที่สามารถ ถอดรหัสได้ไม่ใช่เห รอ
No,
ไม่ใช่
I still had stuff to do inside your walls before returning to the World Tree.
ข้ายังอยู่ ข้างนอกกำแพง ก่อนจะกลับไปที่โลก ต้นไม้
I heard that access to the heart of the tree,
ข้าได้ยินมาว่า โอกาสที่จะเข้าไปในหัวใจของต้นไม้นั้น
the bridge, was protected by a tamper-proof lock,
มีสะพานถูกป้องกัน โดยการล็อกอย่าง แน่นหนา
and that you keep the only key
และมีกุญแจเพียงดอกเดียวเท่านั้น ในอพาร์ตเมนต์ของเจ้าไง
in your apartments.
และข้าก็พูดกับตัวเองว่า
So I said to myself, hey, Ragash,
เเย่ ลากัส
if you hope to reach the heart of the World Tree, you'll need this key.
ถ้า เจ้าหวังที่จะไปถึงหัวใจแห่ง ต้นไม้แล้วก็ เจ้าจะต้องมีกุญแจดอกนี้ ไปเยี่ยมโกเวอร์นอลซะหน่อย
Go visit this governor. And try not to dirty the carpets too much.
และพยายามอย่าให้พรม เขาเลอะมากไปละ
Well,
อืม
while I stuck up on throwing knives, I'll ask Ozcan how to enter the freaking fortress that is Governor Barrowman's apartment.
ดับไฟ อ่า มาถึงที่ท่อระบายน้ำแล้วใช่ไหมอ้ายอันนี้อะไรเอ่ย อ้วกใส่พิษ อืม เอาพิษใส่น้ำ ตึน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 มีที่ซ่อนด้วย ปั๊บ ลง นี่ไง ออสแคน
Hey, look who's here. Did you find what you were...
ดูสิใคร มา
And so, I'm off to Lord Barrowman's place.
ข้าจะไปหา ลอร์ดเบลแมน
What?
อะไรนะ
Did you spill some brains or have you just got a death wish?
เจ้า สมองเพี้ยนหรือไม่ก็อยากตาย สินะ
You want to turn up at the big boss's place just like that?
เจ้าอยากจะ กลับไปหาหัวหน้าใหญ่สุดอย่างนั้นน่ะเหรอ
Well, I would have announced my visit with a hunting horn,
อ่า ข้าจะประกาศการเยี่ยมเยียนของ ข้าโดยเขาสัตว์ที่ข้าไป ล่ามา
but I left it in my other pants.
แต่ดันลืมไว้ในกางเกงตัวอื่นนี่สิ
Listen, friend, if you really want to go there,
ฟังนะสหาย ถ้าเจ้าต้องการไปที่นั่น จริงๆแล้วก็
I might just know how to get you inside.
ข้าน่าจะพอรู้วิธีนำเจ้าเข้าไป
I'll explain,
แต่ถ้าเจ้าเอา ของ
if you'd just be so kind as to bring me back a small souvenir in exchange.
ที่ ระลึกมาแลกเปลี่ยน กันสักหน่อยแล้วก็นะ
You wouldn't know how to get to the heart of the tree by any chance,
เจ้า ไม่รู้วิธีเข้าไปข้างใน หัวใจต้นไม้สักทางเลยเหรอ
because it would save me time.
เพราะมันจะช่วยข้าประหยัดเวลาไม่เลย
Uh, no. If I knew that, I would already have sold it myself.
ถ้า ข้ารู้ข้าคงเอา มันไปขายนานแล้ว แค่ไปถึงต้นไม้
The heart of the tree.
นั่น แล้วก็จับมัน
Well, just reach right in the tree and grab it, old son.
โอ้ย แกตายก่อน พอดี
Well then,
<laughs> งั้นเห รอโอเคข้าจะลองดูถ้าข้าเจอของที่เจ้าต้องการนะนะ
okay, I'll see if I can find what you want. Spit it out!
I know that Barrowman has a secret room in his apartment,
ข้ารู้มา ว่าเบลแมนมี ห้องลับในอพาร์ตเมนต์ และข้าอยากรู้
and I'd like to know what it's used for or what's inside.
ว่าอะไรอยู่ข้างในนั่น ให้สักคนที่เหมือนข้า เนี่ยนะ
For someone like me,
ข้อมูลพวก นี้เหมือนเงินก้อนใหญ่
that kind of information is worth
เลยทีเดียว
big money.
Hey,
เฮ้ย การหาห้องลับ
finding secret rooms is what I do.
ต้องทำยังไง
Listen,
ฟังกูสิ
every day Barrowman gets a delivery of huge chests containing his clean clothes,
ทุกวันเบล แมนจะส่งหีบยักษ์ที่เก็บเสื้อผ้าของเขา ของกินก็มาจากเงินส่วน ตัวเอกสารต่างๆก็นำเข้ามาจากห้องสมุด
food from his personal reserve, and documents that he has brought up from the library.
ที่เจ้า ต้องทำคือเข้าไปในข้างในหีบนั่น
All you have to do
แล้วก็
is to get inside one of the chests and be delivered to his home.
จะส่งเจ้า เข้าไปในบ้านเขาเองนั่น แหละ สรุปว่าเราต้องไปหาของให้มันอีก แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ
What do I look like? Pastrami?
แล้วจะเอายัง ไงล่ะมันเหมือนอะไร
Then again, I got nothing to lose.
ไหมฮะข้าจะได้หามาให้ถูกไงล่ะ
What is it you need me to get?
I don't know, anything that looks expensive.
ข้าก็ไม่รู้ อะไรก็ได้ที่ดูแพงๆ
I've never set foot inside the governor's place,
ข้าไม่ เคยเดินเข้าไปในห้อง โกวานอ
but there must be plenty.
แต่มันต้องมีของดีๆแน่
<sighs> Okay, I'll see.
ได้ได้ได้โอเค ข้าจะลองหาดูให้นะ
Will that be all, my prince?
ขอรับนายน้อย
No,
ไม่
there's a guy,
เจ้าคนนั้นน่ะ
Owen,
โอเว่น
the foreman of the reinforcement works, a crook at heart,
เป็นหัวหน้าคน งานขี้ขโมย เหมือนกับเจ้าและข้า
like you and me,
นอกจากนั้น
except that all of a sudden the guy wants to go straight.
เขาก็ตรงไปตรง มาเขามีทัศนวิสัย
He had a vision. <laughs> You know the type.
เขารู้รูปแบบนอกจากนั้นข้าก็ไม่รู้
Anyway, I don't know what's bitten him, but he threatened to inform on some of my guys if I didn't leave him alone.
เรื่องเขาแล้วล่ะ แต่เขาถูกคุกคามจาก คนของข้า ถ้าข้าไม่ทิ้งเขาไว้แล้วก็
I get the feeling that a friend of yours is gonna have an accident.
ข้าก็รู้สึกว่า สหายของเจ้าต้องมีอุบัติเหตุบางอย่างแน่
Yes, but more than that,
ใช่ แต่ยิ่งไป กว่านั้น
I want to make an example of him.
ข้า ต้องการตัวอย่างของเขา
Something that says,
สิ่งที่บอกว่า
when you do business with Ozcan, it's for life
เมื่อเจ้าทำธุรกิจกับออสแคน
or death.
มันจะอยู่หรือตาย
Bring his body back to me, and I'll arrange a small show in public.
นำศพเขา กลับมา และข้าจะจัดเตรียมการแสดงต่อสาธารณะเล็กๆซะหน่อย
Damn,
โอ้
transporting a corpse.
ขนย้ายศพ
This is gonna cost you, buddy.
นี่คงมีค่าสำหรับเจ้า มากสินะคู่หู
I hope it's worth it. Sitting up to your ass in water all day long.
ข้าหวังว่ามันจะมีคุณค่าสำหรับตูดเจ้านะ
Don't worry about that.
<laughs> อย่ากังวลเรื่องนั้นเลย เราต้องไป up skill ก่อนที่หลบภัย ซ้ายเก็บ เปิดยังไงเนี่ย โอ้โห ประตูลับ เปิด ไอ้ยะ เติมยา เอาหมดครับ โลภ มีด เก็บ เก็บอีก เต็ม นี่ไง skill นี่เลย ล่องหนแล้วก็วิ่งได้ สี่สิบ skill น่าได้ใช้อยู่ อืม คนนิ่ง แล้วก็ฆ่าได้ นี่ครับ สามสิบ skill เราจะได้ใช้ลูกน้องเรามั่ง Amber Vision อัพไปเถอะ อาจจะได้ใช้บ่อยอยู่ อืม เหลือ สิบห้า point อัพอะไรได้มั่งเนี่ย ไม่ถึงเลย ออกดีกว่า ไปเริ่มต้นภารกิจกันเลย สิบเมตร ไป กิ้ง จุ๊บ มีสองคน มีอาวุธหนึ่งกับไม่มีอาวุธหนึ่ง มาแล้ว สติส ปรมาจารย์แห่งเงา
First step,
ขั้นแรก
reach the docks where the governor's chests leave.
ไปที่ ท่าเรือที่ที่โกวานอนอยู่ ไปที่ท่าเรือ เราต้องออกจากที่นี่ไปก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Hey, you wouldn't have a small vial for a poor arsehole who's about to work?
เราจะฆ่าเขายังไง ดี ดับไฟก่อน ปั๊บ สงสัยใช่ไหม สงสัยก็มา พี่ เราจะไปฆ่าเขาอย่างไร อย่างนี้ไง รอยพี่คนนั้นเขาขึ้นไปก่อน เสร็จแน่ แกเสร็จแน่ แกเสร็จแน่ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ แกเสร็จแน่ ไม่ต้องสงสัย เงียบ เงียบไป อืม โคก ตรงนู้นมียามหลับหนึ่งตัว ต้องลงโทษ ทหารอู้งาน จับกระซวกกระซวกปาดคอ ดับไฟให้พี่เขาอยู่อย่างสงบ นี่มันอะไรเอ่ย โอ้โห เหมือนจะเป็นรากไม้ปะรากของต้นไม้ตรงนี้มีทางขึ้นครับ ขึ้นไปดูเซมีอะไรเอ่ย ไปทางขึ้นต่อนั่นเองปั๊บ โอ้โห เฮ้ยฆ่า ปัดป้อง ปัดป้องฆ่าเร็วเร็วเร็วโอ้โหมีเครื่องมีดลบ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  ปัดป้องเอื้อปัดป้องปัดดาบฆ่า อุ้ยจะตายเสียบเอื้อดื่มเลือดอยู่ไหน โอ้ย หาเรื่องเจ็บตัวอีกแล้ว ตรงนี้มีทางขึ้นอีกแล้วขึ้นไป ไอ้นี่ไงที่มันขึ้นมา ตายแน่พี่เสียบ อ้าวหักคอหักคอหักคอ กรึก ปล็อก เรียบร้อยไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมอยู่ด้านล่างหนึ่งตัวครับ ไปจัดการก่อน เราจะไม่รีบ เราจะไม่รีบนี่ไม่รีบ ไปแล้ว ผมไม่รีบไปแล้ว อืมปลดล็อก
Hey, hey, I'll take two weeks of duty
มีเสียงคนคุยกัน หรือว่ามันคุยคนเดียว
discount on some.
ไม่น่าจะคุยคนเดียวหรอก เอาแล้ว ดูสิ
It's still no, just like
ขวามือไม่มีใคร อะ หนึ่งตัวเดินมาทางนี้ด้วย เดินมาทางนี้ด้วย มีไฟด้านซ้ายเดินไปแล้ว เดินไปแล้วก็ปลดล็อก ไป หมูห้าว ปล่อยพี่เข้าไปก่อน ดับไฟตรงนี้ มีอยู่ข้างในหนึ่งตัว ท่วนได้เวลาลองวิชาใหม่แล้วครับออกมา ควบคุม แหม เป็นวิชาแบบ ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นนะครับตาบอดก็คือเราจะสามารถใช้ลูกน้องเราไปปิดตาได้นี่อย่างนี้แล้วก็เข้าไปเจือน อย่างนี้เป็นต้น แหม skill ใหม่ครับ กรอก มันต้องมีประโยชน์บ้างสินะ ข้างในมีมีอะไร amber หนึ่งขวดถ้วนเหรียญหนึ่ง ด่านนี้มีให้เก็บสิบเหรียญด้วยกันนะครับ ดูซิข้างนอกมีอะไรอู้อู้อู้จะตก อู้หูย ตกมาจนได้มีทางขึ้นบ่ มีทางขึ้นให้ผมไหมเนี่ย ต้องกลับขึ้นบันไดอีกเหรอ บันไดอยู่ไหนเนี่ย ลืมละ อ่านี่ไง อืม เดินไปเดินไป กิ้งจุ๊บ กลับมาทางเดิม ตรงนี้มีหนึ่งตัว สองตัว เอาไงดี <coughs> บนโต๊ะมีเหรียญ ยังไงทางไปของเรา จะฆ่ายังไงดี ต้องฆ่าไอ้ตัวหลังสุดก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวหลังสุดก่อน เตรียมตัวพี่ อยู่คนเดียว มันเหงาเปี่ยวหัวใจ ทุบหินทำไมเนี่ยฮะ เพ่ทุบทำไมกำแพงเนี่ย เก็บ ไปอยู่ในหีบซะ Come on ดับไฟซะ ไหนอีกตัวยังอยู่ไหน นั่นไง โอ้โห มีสามตัวตอนเนี้ย โอ๊ย ไม่เห็น อย่าอย่า อย่าเห็นเลย อย่าขี้สงสัย เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว เอาไงดี ซ้าย ซ้าย เร็ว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  เฮ้ย หลบ ไม่เห็น ไม่เห็น ก็ตาย ปิดปากไว้ หักคอ จัดการอีกตัว อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว ชึบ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  ไม่เห็น ไม่เห็น สอง สาม สามตัวครับ เราต้องไปเปิดประตูอ่ะ เอาไงดีเนี่ย
Let's see.
เออเออเออ
Never know.
อ่า สงสัยมาเลย มาเลย มาเลย กระซวก หยิบมา แทงเข้าไปที่อก อือหือ แทงหัวใจทีเดียวครับ อะตึ๊ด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  ทราย อยู่นี่ ดับซะ ดับให้หมด เปิดประตู ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว นั่นไง อีกห้าสิบเมตรท่าเรือ เราจะไปหาโกวานอกัน แต่ก่อนอื่นตรงนี้มีมือธนูหนึ่งตัว กับอัศวินอีกหนึ่งตัว เราจะจัดการพี่ธนูก่อนเลยนะครับ โดยการผลักเขาตกลงไป นั่นไงยืนตรงตำแหน่งตกลงไป อย่าสงสัยนะ อย่าสงสัยดิ อย่าสงสัยดิ ตายเลย ตาย เก็บมีดคืนได้ไหม ไม่ได้ อาจารย์ไอ้นี่ก็ขี้สงสัยอีกละ ขี้สงสัยก็ตายซะ ไอ้นั่นก็ขี้สงสัยอีก เห็นเหรอ ได้ยินเสียงใช่ไหม ก็ตาย ผลักลงไป ผลักมีประโยชน์
I've already been through there.
โอ้โห นี่มันเสียงแมง
Huh?
ไอ้นั่นนี่ว่า
No, I'm talking shit.
มันไต่มัน มันไต่ขึ้นมาแล้ว
I get...
หนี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 
Ah, no, my ears are ringing. This headache just keeps getting worse.
อืม ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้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  ไม่เห็นไม่เห็นตกลงไปตกลงไป ใครมาสงสัยอีกวะ อย่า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 สงสัยอย่าสงสัย อย่า
It's okay.
อ่าดีมาก
It was nothing.
ไม่สงสัยใช่ไหมพี่ก็จะไปสบายครับ โอ้โหเยอะมากตรงนี้ เยอะมากเลย ฆ่าได้ไหม ฆ่าได้ไหม ขอฆ่านะ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม เฮ้ยตาเซอร์ใช่ไหมนี่ต่อหน้าต่อตาไม่เห็นอีก
I don't want to know, all right?
เรา
I don't want to finish in the deck or worse.
เรา จะค่อยๆอ้อมไปนะครับ เอาไงดีดับไฟก่อน ปั๊บดับไฟ ข้างในมีอะไร มีเหรียญหนึ่งเหรียญ เราจะ cover ตรงนี้ปั๊บ ดูว่า มีกันสามสี่ อย่างน้อยครับสี่ตัว อ่ะอ่ะมีเดินชนกันด้วย สิ่งที่เราต้องทำก็คือคิดว่าจะผ่านไอ้พวกเนี้ยไปตรงนู้นยังไงสามสิบเมตร เราต้องศึกษาทางเดินของมัน เสร็จแล้วเราก็ อ้อมครับผมคิดว่า จุดบอดก็คือด้านหลัง นี่ ด้านหลังครับ ด้านหลังอ้อม อ้อมอย่างนี้ต้องอ้อม อืมเก็บเหรียญก่อน แน่ พอมีเหตุฉุกเฉินอะไรเราก็จะหายตัว ใช่แล้วเป็นนิสัยของเรา หลบก่อนหลบก่อน อย่าอย่ามานะอย่ามานั่นไงว่าละหายตัว หายตัว หายตัวแล้วก็ลงมา หลบตรงนี้ ค่อยๆค่อยๆยังเนียนได้อยู่ยังเนียนได้อยู่ไปแล้วหันหลังกันหมดแล้ว จังหวะนี้ครับไม่มีของใช่ไหม ไปแล้ว ไขตู้ไขตู้เร็วๆ มันยังไม่มานะครับตอนนี้ไขเร็วสติส เร็วเร็ว ผ่าน เอาละครับไว้มาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ see you soon ครับ